วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการจ่ายน้ำให้กับประชาชนนะครับ วันนี้เราก็เพราะว่าบ้านประชาชนช่วงนี้น้ำจะไม่ไหลนะครับ ก็ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ตอนนี้เราจะพา ไปจ่ายน้ำตามพื้นที่ต่างๆนะครับผมเพราะน้ำมันไม่ไหลนะครับ
บ้านอะไร เราสี่ ไปวสี่เติมน้ำที่อัสดางไปวสี่บริการน้ำต่อที่
วันนี้นะครับเรามาทำความสะอาดเรือนจำนะครับ